เซอร์ไพรส์ใน Facebook ที่เขาเซอร์ไพรส์แบบแฟนกันมันน่ารักจังเลยเราอยากมี moment แบบนี้บ้าง
อ่าอ่า
ก็คือว่าง่ายคือตอนเนี้ยเราถูกคนรอบๆเราอะเราเองที่เราแก่แล้วเราก็มองว่ามันจะเป็นแบบไหนก็ได้อะไรอย่างนี้ซะมากกว่าอืม
อืม
อืม
คือแก่แล้วจะเป็นอย่างนี้คือเด็กๆเนี่ยไปเห็นตัวอย่างมาเยอะแยะอยากมีแบบเขาบ้างอะไรอย่างนี้ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้คาดหวังอะไรมันก็จะเป็นวันที่โอเคใช่ป่ะ
มันก็โอเคครับจริงๆแล้ววันนี้มันก็เหมือนทุกวันจริงๆแล้ววันอะไรมันก็อยู่ที่คนที่เขาตั้งใช่ไหมว่าวันนี้เป็นวันทหารผ่านศึกวันนี้เป็นวันชาติวันนี้เป็นวันอะไรอย่างเงี้ยจริงๆทุกวันก็เป็นวันที่เหมือนกัน
อ่า
อืมเราคิดว่ามันเป็นอย่างนั้น
อ๋อโอเคมีน้องๆหลายคนพี่บอกอกหักก่อนวันวาเลนไทน์อย่างเงี้ยก็เหมือนเดิมใช่ไหม <laughs> ก็มันก็แค่วันหนึ่งวะ
อกหักกันวันวาเลนไทน์ถือว่าซวยเหมือนกันนะ
เออ
คือเหมือนว่าถ้าเกิดบางคนมีมีแฟนแบบว่าสิบห้ากุมภาพันธ์แล้วมาเลิกกันสิบสามกุมภาพันธ์ก็ไม่ค่อยคุ้มนะเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำแลนด์มาร์คที่ว่า วันที่สิบสี่เรายังไม่ได้ถ่ายรูปแฟนอวดลงไว้อะไรเงี้ย
<laughs> อืม
มีเราก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงวะคือคำถามมันก็รู้สึกยังไงที่อกหักก่อนก็ดีนะก็ไม่เห็นเป็นไรเลยมันก็ก็หกก็อืมต้องเปลืองตังค์แหละใช่อืมวันนี้เราก็ไปดูชื่ออะไรนะแท็กโสดแล้วพานตลกมาก
ไม่เปลืองตังค์ อ๋อครับเป็นยังไงพี่เล่าให้ฟังหน่อย
โสดแล้วพานมันเป็นแบบเออคนโสดเนี่ยมันทำไมวะพอมึงคบกันแล้วเดินข้ามถนนกันไม่ได้เหรอวะต้องจูงมือกันตลอด
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีอ่ะเออ
อ๋อเห็นเห็นอยู่อันหนึ่ง
อีกไอ้แล้วนะแบบว่าข้อเสียของของคนที่มีแฟนในวันนี้คือแบบต้องคอยคิดอยู่ว่าจะมีคนมาเซอร์ไพรส์เราไหมเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดคนรักไม่มาเซอร์ไพรส์เราเราเกิดการตั้งความคาดหวังเอาไว้
อ่า
แล้วมันจะเสียใจหรือเปล่าเออมันก็เป็นมันก็เป็นเรื่องที่อืมอย่างนั้นแหละ
อ่า <laughs> แล้ววันนี้พี่ทำอะไรบ้างอย่าบอกนะเพิ่งตื่น
ใช่พี่ไปกินข้าวกับน้องที่เล่นเกมด้วยกันมา
อืม <laughs>
ไปกินข้าวกับไตรมากินข้าวกับน้องที่เล่นโดต้าด้วยกันมาครับ
อ๋อ อืม
ก็ก็ดีนะสนุกดีไม่ได้มีกระทู้เรื่องของวันวาเลนไทน์เท่าไหร่
อ๋อพวกนั้นก็ส
เป็นเพราะว่าเรา
เขาก็มีแฟนของเขานี่พี่พี่ไตก็มีแฟนนั่นนี่ก็
ใช่
ก็มากินข้าวกับพี่ทิ้งแฟนมาหรือก็มาด้วยกัน
เฮ้ยเฮ้ยอย่าพูดงี้เดี๋ยวไตซวย
<laughs>
คือ คือแฟนเขาทำงาน
อ๋อ
เราก็เลยเอออยากกินข้าวอยู่แล้วคือพี่คนเนี้ย ถ้าไม่ใช่เพราะว่าอาร์มเนี่ยเรียกมาพี่ก็คงไปกินข้าวแล้วยังไม่กลับบ้าน
อ๋อครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยพี่
ดู คือคนมีคนให้พี่พี่รู้จักกับแมทธิอาสแมทธิอาสมันทำ Twitch ที
อ่าอ่า อ่า
วี ใช่ไหมเขาก็ชวนให้พี่ไปทำแบบว่า ใน Twitch ที วี มา stream เล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยพี่ยังไม่ทำเลยนะอาร์ม
ครับ อืม ยังไม่ทำ
แต่ของอาร์มพี่ต้องมาคิดดูดิอาร์ม
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับแหม สุดยอดจริงๆนี่พี่
พี่ถามอาร์มบ้างได้ไหม
ได้ได้เอามาถามอ่ะยังไงวะเนี่ย
พี่พี่ไปดู
<laughs>
Facebook ของอาร์มเนี่ย
ครับ
แบบว่าอาร์มนี่คือแบบว่าเป็น เป็นเหมือนนักประวัติศาสตร์อะไรอย่างนี้มาก่อนบ้างหรือว่าอะไรเกี่ยวอะไรอย่างนี้ป่ะ
อ๋อวิสาทครับครับ
อาร์มเมื่อตอนเด็กๆอาร์มเรียนเก่งใช่ป่ะ
ครับ ว้า
อาร์มเคยได้รางวัลอะไรมาก่อนป่ะ
ยอม โอ้ยเยอะเลยพี่อย่าอย่าให้อวด เอารางวัลอะไรมั่ง
อ่ะไหนลองพูดมาหน่อยเดี๋ยวพี่อยากรู้นี่พี่พี่พี่ไม่ได้อาร์มอวดนะแต่พี่อยากรู้
เอาจริงเหรอ
พี่อยากรู้
อ่าอ่า
เอาจริงลองเล่าเล่าสั้นแบบนิดๆหน่อยๆก็พอ
ก็ ก็ ผม
พี่อยากรู้
เป็นเด็กโอลิมปิกคอมพิวเตอร์ครับ
โอลิมปิกคอมพิวเตอร์เหรอ
อืม
แล้วตอนไปแข่งเขาทำอะไรกันนะครับอาร์ม
เขียนโปรแกรมครับ
เขียนโปรแกรมแบบแบบ เขียนใครเขียนหรือว่าใครเขียนได้ซับซ้อนเหมือนที่เขาต้องการหรือว่าอะไรเงี้ย
เขามีโจทย์มาให้ครับแล้วก็เออเป็นประมาณว่าแค่เขียนให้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 ตอบ ตอบเขาเรียกว่าอะไรวะ ให้คำนวณออกมาได้ถูกต้องอะครับอืมก็มีโจทย์ยากๆหน่อยอืมแล้วก็
อ๋อ แล้วอาร์มก็ทำได้
ก็ทำได้ระดับหนึ่งพี่ก็ยังไม่ได้ถึงระดับแบบเป็นตัวแทนประเทศอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ระดับประเทศอยู่
อืม
ครับ
ก็ใช้ได้อยู่ไม่ธรรมดา
ใช้ได้อยู่อืม
แต่ก็ผันตัวมาเป็น caster เพราะว่าสนุกกว่า
<laughs> สนุกกว่าไม่ที่เรียนอยู่ตอนนี้ก็ยังเรียน computer science อยู่นะ เออ
อืมเออดีว่ะ แล้วเมื่อไหร่กลับมาอาร์ม
อ้าว <laughs> เอากลับแบบไหนพี่
<laughs>
ถ้ากลับแบบชั่วคราวเนี่ยพฤษภาเนี่ยกินข้าวกัน
อ๋อแล้วแล้วกลับมาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะกลับมาเลยอ่ะ
กลับมาเลยนี่รอเรียนจบไม่รู้เมื่อไหร่นะ
อีกนานไหมฮะตอนนี้เรียนอยู่ ปี
ก็ อีกสักประมาณ สามปีพี่
สามปี
<laughs> ครับ
คิดนานนะคำถามนี้คิดนานนะ
คิดนานไม่รู้มันจะจบเมื่อไหร่นะครับอืม อืม กลายเป็นโดนสัมภาษณ์ไปซะอย่างนั้นนะครับ
อ่ะ บางทีพี่ก็แบบสนใจคนที่พี่จะต้องคุยด้วยอ่ะ
อ๋อครับ
อืมอ่ะถามเลยอ่ะ
มี มีคำถามพี่คือว่า คำคมของพี่เนี่ยเป็นที่ฮิตติดชาร์ต top ทั่วประเทศนะครับ อันจริงๆจริงๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ค้างไปแล้วฮัลโหล อ๋อยังอยู่ยังอยู่โอเค
เอาเหรอเราค้างเหรอ
<laughs> ยังอยู่ยังอยู่เอ่อคำคำคมของพี่เนี่ยนะครับพี่ได้แต่ใดมาครับคือพี่มีคำคมทุกวันเลยไงแล้วแบบแต่ละอย่างก็แบบอ่านแล้วโดนว่ะคนแชร์เป็นแสนพี่มีพี่มี เขาเรียกว่าอะไรแหล่งไอเดียจากไหนแนวคิดมุมมองพี่ทำไมมันถึงแบบว่าได้ โดดเด่นขนาดนี้
จริงๆแล้วตั้งแต่ทำมามันแบบว่า มัน เขาเรียกว่าอะไรดีอะ ที่ทำมาเนี่ยเอาไว้ระบายเฉยๆคือคือที่เราเขียนอะเพราะว่า
อืม
เมื่อก่อนเราเขียนเพลงไม่เป็นอาร์ม เราก็เลยแบบว่า เราเขียนไดอารี่เขียนไดอารี่แบบว่าเนี่ยเป็นดักนี่นี่คือไดอารี่เล่มล่าสุดของเราอะไรเงี้ย
โอ้
มันก็จะไว้เขียนบนหัวนอนอะไรเงี้ยก็จะมีแบบมีวาดการ์ตูนบ้างมีอะไรเงี้ย
อืม
อะไรวะจะมองไม่เห็นไหม
เห็นอยู่เห็นอยู่
เออประมาณนี้แหละคือคือ คือคนเราเนี่ย เราว่าคนเราทุกคนต้องการการระบายการระบายคือวันหนึ่งเราไปเจองานเราไปทำงานมาแล้วเราก็ เหมือนเรารับมาหลายๆอย่างรับเรื่องงานรับเรื่องความรู้สึกคนรับเรื่อง ความสัมพันธ์คนรับเรื่องอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนเราก็ต้องการระบายปกติเราก็จะคุยกับเพื่อนเราใช่ไหม
ครับ
ก็คือคนปกติก็จะคุยกับเพื่อนเฮ้ยวันนี้ไปทำงานมา
อืม
เหนื่อยจังเลยอย่างงู้นอย่างนี้แม่ครับวันนี้ผมตื่นสายด้วยเจ้านายว่า
อืม
วันนี้ครูว่าอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเราว่าเราทุกคนต้องการการระบายต้องการการเล่า แต่ทีนี้เนี่ย ตั้งแต่เด็กๆเนี่ย พี่เป็นคนที่ว่า เป็นคนที่เว่นเวอร์มากกว่าคนอื่นคือคือมีความคิดที่ ที่เยอะ วนเวียนอยู่ตลอดแล้วก็เลยเอ้ยคิดว่า เวลาเล่าให้ใครฟังเนี่ยก็ไม่ใช่ทุกคนที่เขาอยากจะฟังเรื่องเรา บางคนเขาก็ฟังเพราะว่าเป็นหน้ามารยาทหรือว่า บางที บางทีก็ฟังได้ในระดับหนึ่งแต่บางทีเราก็รู้สึกว่าเราอยากเราอยากหาคนคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้ว มันก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่เราจะหาคนคุยได้ตลอดเวลาเราก็เลยเมื่อก่อนพี่ก็เลยอ่านหนังสือของพี่โน้ตอุดมเนี่ยจะมีหนังสือแบบเป็นเป็นไดอารี่ของเขาเป็น
อ่า
เป็นโน้ตอะสมุดโน้ตอะอืมก็คือสมุดโน้ตก็คือชีวิตของเขาแล้วเราไปอ่านมาแล้วก็เห็นเขียนเขียนว่าวันจันทร์ที่สิบเก้ามกราคม
ครับครับ
วันนี้ไปเตะบอลมา อะไรอย่างเงี้ยเบื่อเพื่อนเพื่อนอย่างงู้นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปเขียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออ
อืม
สนุกดีเพราะว่า ได้เล่าเรื่องตัวเองเก็บเอาไว้แล้วก็ไม่ต้องไปคุยกับใคร คือบางทีเนี่ยเราคุยกับใครสักคนหนึ่งเนี่ย ไม่ได้แปลว่าเขาอ่ะจะช่วยเราแก้ปัญหาได้ด้วยนะ คือเราคุยเพื่อที่เราอยากจะระบาย เราก็เลยเอ๊ะจริงๆเราคุยกับหนังสือตัวหนังสมุดก็ได้นี่หว่า
อ่า
เราก็เลยเริ่มจดบันทึกอะไรเงี้ยพอเราจดบันทึกแล้วก็จดไว้บนหัวนอนก่อนเรื่อยๆทีนี้เนี่ยมันก็มันมันมีวันหนึ่งที่เอ่อ Facebook มันมา
อ่า
ปีสองพันเจ็ด สองพันแปดอะไรเงี้ยตอนนั้นนะ
อ่า
ประมาณสักหกเจ็ดปีที่แล้วเราก็เขียนของเราอยู่แล้วเนี่ยนะมีวันหนึ่งเราก็เลยตัดใจตัดสินใจว่าเราเขียนลง Facebook หนึ่ง ไดอารี่หนึ่งวันอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็เขียนว่าวันนี้ไปทำนี่มาครับนั่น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 เล่านะครับก็คนก็มาอ่านกันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ก็เล่าได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ก็ดีที่มีคนมาฟังอะไรเงี้ยเฮ้ยมันมีคนฟังเยอะกว่าหนึ่งคนนะเว้ยเราเล่าทีเดียวมีคนฟังห้าคนแล้วมุมมองของคนห้าคนก็ค่อนข้างมีประโยชน์เราก็อ้อเออก็ดีเหมือนกันเนาะอืมทีนี้พอเราเล่าเยอะๆมันก็อาจจะบางเรื่องจะเป็นส่วนตัวมากเกินไปแล้วบางทีเราก็ไม่อยากระบุชื่อคนสถานที่หรือเรื่องสถานที่เกิดเหตุเราก็เลยเขียนสั้นลงเหลือสามบรรทัด
อ่า อ่า อืม
สองบรรทัดหนึ่งบรรทัดจนสุดท้ายมันเหลือแค่หนึ่งประโยคคือเราไม่ได้ระบุชื่อคนไม่ได้ระบุ
อ่า
อะไรเลยแค่เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่มันเกิดขึ้นซึ่งซึ่งเราก็จดไอ้ไดอารี่อย่างเงี้ยเรามีเยอะมากในวันห้าหกพันหน้าแล้วเราก็ทิ้งไปเยอะคือสมัยก่อนก็เขียนเหมือนคนแบบหัดเล่นเกมอ่ะ
อ่า
ถ้าไปดู replay เก่าๆก็คือไม่ดีอ่ะก็เลยก็เลยทิ้งไปเยอะแล้วก็มีจดไว้ในพวกแบบเหมือนจะเป็นเว็บไดอารี่บล็อกอ่ะจำไม่ได้ว่าเว็บชื่อว่าอะไรอ่ะ
อ่า
ถ้าเราไปค้นดูก็จะมีแบบเราก็จดไว้อยู่อย่างนั้นอ่ะเหมือนหัดเขียนหนังสือเล่นๆสนุกดีก็เลยเกิดมาเป็นเนี่ย
อ้าวโฮไปแล้วหายไปแล้วพี่คาโตะสงสัยมีไอ้นี่ครับสงสัยมีคนโทรเข้านะครับเดี๋ยวขั้นจังหวะฮัลโหล
ยังไงต่อ อ่ะมีคนโทรมาตะกี้พอดี
เออ อ่า
ไม่เป็นไรไม่รู้เขาจะโทรไหมเพราะเป็นเลขาเราพอดีก็โทรมาเรื่องงาน
ครับ
อ่ะเราก็ต่อนี้มันก็คือเอ่อพอพอหลายคนเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าแบบว่าเอ้ยเนี่ยมันเป็นคำคมเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วสำหรับเราอ่ะมันไม่ใช่คำคม
อ่า มันเป็นไดอารี่มันเป็นชีวิต
มันเป็นไดอารี่ใช่มันเป็นมันเป็นมันเป็นการระบายส่วนตัวของเราอะไรอย่างเงี้ย
ของวันนั้น อืม
เพราะว่าคำคมมันคือแบบว่าต้องคม
อืม
ต้องคมก็คือว่าต้องพยายามสอนต้องพยายามบอกว่าโลกนี้มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดไปอ่านไปอ่านตัวหนังสือของเราเนี่ยมันจะเป็นเหมือนการระบายเสียมากกว่าคือจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องของอะไรที่มันสอนเสมอไปอ่ะเป็นเรื่องที่เราอยากระบายมากกว่าเราก็แค่เป็นเพื่อนกับคนฟังแล้วเขาก็อาจจะมีคนชอบก็แค่นั้นเองอืมแค่นี้แหละฮะ
อืม อื มจริงๆแล้วมันไม่ใช่คำคมมันคือแบบพี่ไปเจออะไรมาปั๊บก็เอามาเขียนแต่ว่าเขียนให้มันแบบ general นิดนึงคือแบบว่าไม่ได้ระบุสถานที่ตัวละครอะไรแต่อย่างใดซึ่งมันก็ดันไปไปตรงกับกับกับชีวิตประจำวันของคนทั่วไปด้วยใช่ไหม
เออ อืม ก็อาจจะใช่เพราะว่าด้วยก็เอ่อเพราะว่ามันอาจจะพอมันเอาเรื่องสถานที่เรื่องตัวบุคคลออกไปเยอะๆเนี่ย
อืม
สถานการณ์มันก็กว้างกว้างมากขึ้น
อืม
นะครับมันก็เลยอาจจะเกิดขึ้นได้กับคนทั่วไปมากขึ้นอืมประมาณนี้ฮะ
อืม ประมาณนี้นะครับเอ่อมีเอ่ออีกประเด็นหนึ่งพี่อ่ะคคำคมจบไปแล้วทีนี้มีคำถามจากทางบ้านพี่จีบสาวยังไงครับ
ครับผม ได้เลยฮะจีบสาวยังไงเหรอครับ
ครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับ
ครับครับ
เป็นคำถามที่ดีมากคือคือไม่ได้จะบอกว่าจีบสาวเก่งแต่ว่าแต่ว่าเมื่ออายุเท่านี้เนี่ยเราก็ผ่าน
อ่าประสบการณ์
เราก็ผ่าน เราก็ผ่านประสบการณ์
อ่า
ในการมากกันจริงๆแล้วต้องบอกว่าคุยกับคนที่เราชอบดีกว่าอ่า
อืม
คือคือตอนเด็กๆเนี่ยเราก็ทำอะไรที่มันพลาดมาเยอะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อต้องทำยังไง
ครับ
จีบสาวเนี่ยมันมันเป็นพูดแบบเด็กมากนะจีบสาวมันคือเรื่องของการที่แบบว่าเราอยากทำอะไรที่เราอยากจะทำคือเราคิดเสมอว่าเฮ้ยเราเราชอบคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเราอยากจะทำอะไรบ้างเราอยากร้องเพลงให้เขาฟังเราอยากทำนู่นทำนี่ทำนู่นทำนี่มันก็จะเป็นการลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆแต่พอเรายิ่งโตขึ้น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 เราจะแบบว่ามันไม่ใช่การแบบจีบสาวละการจีบสาวมันเหมือนการแบบเหมือนเหมือนเราพยายามจะข้ามภูเขาลูกหนึ่งไปที่เราไม่รู้เราจะข้ามไปได้หรือเปล่าอามนึกออกไหมฮะ
ครับ
เออแต่พอเราโตขึ้นมาแล้วจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่การวิ่งข้ามบนภูเขามันไม่ใช่แบบมีเป้าหมายที่ว่าเราจะต้องจีบแล้วชนะเขาไม่ใช่เกมอ่ะจริงๆแล้วการจีบสาวคือการที่เราต้องสุดท้ายเราต้องค้นพบให้ได้ว่าเราเราอยากเราอยากอยู่กับคนนี้ไปแบบเป็นการขึ้นเขาแล้วนะเป็นการที่เราขุดหลุมบนเขาแล้วเราก็อาศัยอยู่ในเขาเพราะฉะนั้นพอจะจีบสาวอ่ะมันก็ไม่ใช่ประเด็นฉาบฉวยที่ว่าเฮ้ยต้องโทรแบบนี้กี่ครั้งนะโทรแล้ววางก่อนหรือว่ามีกลเม็ด
อ่า <laughs>
ว่าว่าเฮ้ยเราจะต้องจีบเขาแล้วทำเป็นไม่สนใจหรือว่าเราต้องไปแอบไปบอกเพื่อนเขาให้เพื่อนเขาไปบอกกับเพื่อนเขาอย่างงู้นอย่างนี้
อ่า
คืออันนี้มันเป็นทริคอะแล้วเราก็เชื่อว่าของแบบนี้ใช้กับคนแต่ละคนก็ไม่ได้แต่ละคนก็เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันอีกไม่ general อ๋อมัน